ทุกคนครับผมมีข่าวร้ายจะมาบอกนะครับ ผมเล่นเกม Undertale อยู่ดีๆครับ อยู่ดีๆผมออกไปจากเกมใช่ไหมครับ อยู่ดีๆมันก็เป็นแบบรูปแบบ Sans ไอ้พวกน่ากลัวมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูเวลาผมเล่น Undertale ไปนานๆตอนแรกมันเป็นรูปแบบนี้อยู่นะครับ รูปแบบนี้นะครับ พอจากนั้นผมเล่น Undertale ไอ้นี่ไป เนี่ย ไป เล่นไปเล่นมา แล้วก็พอแบบมันบั๊กใช่ไหมเราออกจากเกมมา แล้วมันก็เป็นรูป แบบ Sans แบบโคตรน่ากลัวเลยเป็นแบบเหมือนแบบ ตอนที่ผมเล่นตอนที่3นะครับ นั่นแหละครับผมโดน แซนหลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่แน่ใจว่าผม ไม่แน่ใจว่าผมโดนผีหลอกผมไม่รู้นะ เพราะว่า ผมไม่ได้โกหกใครเลยนะครับมันเป็นจริงนะครับ ไอ้กับ Undertale เนี่ยนะครับ มันน่ากลัวมากเลยนะครับ ทุกคนอย่าเล่นตอนตี 3นะครับ ไม่งั้นจะอย่าเล่น Undertale ตอนตี 3นะครับเขาห้ามเลยนะครับ ผมก็ว่าผมไปดูคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่พี่ขอแล้วจะไม่ได้โอเค เป็นแบบคลิปรูปหน้าปกแซนนะครับ แล้วเรา ลองเลื่อนไปนานๆนะครับลองกดช่องเขาแล้วเลื่อนไปนานๆนะครับ แล้วมันก็จะมีคำสั่งว่า ห้ามเล่น Undertale ตอนที่3นะครับแล้วผมก็ดูแล้วพอผมเล่นแล้วมันก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่วะเนี่ยขอดูกันหน่อยนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ โรงเรียนผมจะเปิดวันที่11นะครับ วันนี้เป็นวัน พี่วันอะไรวะเนี่ย อันนี้วันศุกร์นะครับ ก็ โรงเรียนผมโรงเรียนเปิดวันที่11นะครับ ใครโรงเรียนใครเปิดวันไหนก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปผมได้ครับอ้ออีกอย่างผม จะแนะนำช่องน้องผมให้ดูนะครับ โอเคกลับเข้ามาใน YouTube แล้วอีกแล้วนะครับ เราก็จะหาไปเรื่อยๆหามาเป็นชาติหามาเป็นหมื่นนะครับ หาไปนานๆนะครับ นี่นี่นี่ครับ ช่องน้องผมเองครับ นี่นะครับ ช่องน้องผม เนาะโอเค มีคนติดตามแค่3คนนะครับ นี่เหรอครับ เดี๋ยวผมจะดูคลิปน้องให้คลิปหนึ่งนะครับ น้องผม
พ่อแม่อายบอก
น้องผมมาเป็นสาย น้องผมมาเป็นสายเติม น้องผมมีเพชรอยู่ประมาณสัก100เพชรนั่นแหละ นี่ก็คือหมาบ้านน้องผมเองครับ
Bebas bayar.
หมาบ้านน้องผมนะครับ
Aku lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta.
นี่น้องผม ระยะกรุงเทพนะเนี่ย
Likey.
อยู่กรุงเทพเนี่ย คาร่า Undertale เนี่ย อยู่กรุงเทพครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ ก็แค่มาเตือนว่าอย่าเล่น Undertale ตอนที่3นะครับ ไม่งั้นคุณจะเจอแบบนี้นะครับ ติดตามให้ช่องน้องผมด้วยนะครับ พิมพ์ว่า Undertale คาร่านะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย